เต็มหน้าแม่งก่อน เห็นกูอ่ะเพื่อนเอาดิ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  โอ้หลบเลยหลบเลยตั้งโล่แล้ว ใจเย็นโมเพื่อนกระสุน มันมันมันแปลหินปะ หินได้แค่มาว่ะ เออมึงเอ้ยเก็บกระสุนไว้หน่อยเก็บกระสุนไว้หน่อยไอ้เหี้ยไอ้โมเก็บกระสุนไว้หน่อยหินได้แค่มา แม่งอ้อมซ้ายกูมาละ
โอ้หน้ากูก็มี
เออแหละเอาตัวหินได้แค่น่ะ เอเอ็นเนี่ยเอเอ็นเอ็นหินได้แค่ ผมไม่อ้อมมาหินหน้าเมืองแล้วไอ้สัตว์ โอ้กี่ตัวเนี่ย แม่งอ้อมมาหินหน้าเมืองแล้ว ซิกแตกเพื่อน ว้ายซิกแพ้ตะกา หายปะเนี่ย ช้ากูละ แตกหนึ่ง เดี๋ยวนี้กูไม่ใช่มาก่อนเพื่อนโมเดี๋ยวกูช่วยโมเดี๋ยวกูช่วยฝั่งนี้เดี๋ยวกูช่วยฝั่งนี้เดี๋ยวกูช่วยฝั่งนี้รอเลย แตกหนึ่ง
แตก
บนหินแตกหมด
เหรอ
เออแตกไอ้สัตว์ เป็นไงเดี๋ยวนี้
คมกริบ
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาบอกไว้เลย
เฮ้ยพ่อมึงทำไมไอ้ดุ๊กวะ
เออทำอะไรไม่ได้ไอ้เฮีย ไอ้เฮียหน้ามืดไอ้สัตว์
ไปแล้วของแม่งตกตรงนี้
ไอ้เฮียเก็บของไม่ได้ ไอ้โมคอตัวไหนนี่โมคอตัวไหนนี่กูจะเก็บของกูจะตั้งโล่ คอตัวไหนดีคอตัวไหนดี
อะไรแป๊บนึง
เร็วเร็วโมเร็วกูต้องวัดใจแล้วเพื่อน
แม่งไม่ไม่แตก
กูได้แล้ว กูได้แล้วกูได้แล้ว ได้เอแล้วได้เอแล้ว เฮ้ยโอ้ยโดนยิงโดนยิงโดนยิง ไอ้โมอย่าตายนะ บอดี้ตายไอ้บอดี้ไม่แตก โมถอยโมถอยโมถอยได้เปล่าโมไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย แตกหนึ่ง วู้ฮู้ วู้
แตก้แล้ว
วู ไอ้หน้าหีแม่เยอะไปไหมเพื่อน ได้เอแล้วเพื่อนกูได้เอแล้วทำเหี้ยอะไรไม่ได้แม่งเยอะเหลือเกินอีดีเอ็กก็หมด
ดิไปเลยดิไปเลยดิไปเลยกูหมดแล้วดีเอ็กก็หมดดีแม็กก็หมด
เออเออแล้วเจอกัน ฮะ ที่ไหนมานะ
ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้กลาง
ต้นไม้กลางเหรอ
ตายยังวะตายแล้วเหรอวะ
ต้นไม้ระหว่างหินเหรอ
ตายแล้วอะ ชุดเต็มตายแล้วกูสวนที่เดียวตายเลยกำ
ใครยิงอ่ะมึงเหรอโหเข้มสัตว์
เออ เฮ้ยเหี้ยสัตว์ไม่โดนตายเลย
มึงไปเคลียร์ของไปเคลียร์ของไปเคลียร์ของเดินถอยไปเคลียร์ของเร็ว ตายหนึ่ง วู้ฮู้ What are you doing here? มาแล้วมาแล้วมึงรีบเคลียร์ของโดดยกๆด้วยเพื่อนมันเริ่มมาแล้วเพื่อน ก็มาดิมาแล้วก็มาดิ กำ สวัสดี เรามาคนสองคนเอง เรามาสองคนเองอะ พวกมึงมาเป็นสิบเลยกระจอกชิบหาย โมลงสไนด์ไอ้โม
อุ้ยโดนตะนายสองทีไอ้สัตว์
แตกเลยเหรอ แตกเลยเหรอ
เออ
กำ
โดนสองนัดไอ้สัตว์มีสองก็บอก
สวะ
ไอ้เหี้ย มีสองก็บอก
กระจอกแตกสอง วู้แตกห้า
กำ เหลือกูเต็มเลยเนี่ยหินเกิดเราเนี่ย
แตกหนึ่งวู้ฮู้ แตกหนึ่งวู้ฮู้
โอ้กูตายว่ะ หินสองสองตัวนัดหนึ่งสองตัว
พี่แค่มาทักทาย